คุณเคยได้ยินทฤษฎีนี้ไหมคะ Butterfly Effect เด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้มาเจอกับชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโรงเรียนประทิววิทยา จุดเริ่มต้นแรกเลยค่ะ มาจากความบังเอิญที่เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะได้รู้จักคำว่าสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์ ชุมชนและการให้ เขาได้รับการเยียวยาและบำบัดโดยธรรมชาติ กลายเป็นว่าเด็กคนนั้นน่ะกล้าที่จะ stand out พลิกชีวิตเปลี่ยนจากการที่เราไม่ค่อยรู้จักอะไรเลย กลายเป็นสนใจมากขึ้น แคร์มากขึ้น ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นต้นไม้แห้งๆที่ไม่ค่อยมีน้ำแต่ธรรมชาติกลายเป็นน้ำกลายเป็นแสงแดดกลายเป็นแร่ธาตุที่ค่อยๆเติมเต็มให้เขา ให้ค่อยๆมีใบเล็กๆ งอกออกมา ก็เลยโตมาเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีความฝันอยากจะแผ่กิ่งก้านสาขาของตัวเองออกไปให้ครอบคลุมทำให้เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นมัคคุเทศก์ชุมชน เป็นนักพูดในท้องถิ่น เป็นตัวแทนของโรงเรียน เราต้องการที่จะกระจายสิ่งที่เรามีให้ทุกคนเห็นว่าแบบต้นไม้ต้นนี้มันสวยมาก มาดูไปด้วยกัน แล้วมาช่วยปกป้องให้ความสวยเนี้ยให้คนอื่นๆเขาได้เห็นไปด้วยกัน ทำให้เราต้องรวมกลุ่มจับมือกับคนอื่นๆนะคะ ค่อนข้างเยอะ ขยายความสนุกนี้ให้มันใหญ่ขึ้น ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ที่สุดที่ตองมองตอนนี้นะคะ มันคือความเข้าใจของมนุษย์เรานี่แหละที่หลงลืมไปว่าธรรมชาติอะพูดไม่ได้นะ เราต้องสร้างความเข้าใจกันใหม่ เราอะจะชอบโบว่า plastic is pollution พลาสติกคือตัวร้าย นี่คือ bad guy รู้ไหมว่าพลาสติกเกิดมาเพื่อไม่ให้ต้องตัดต้นไม้ เพื่อให้เรายังมีอากาศบริสุทธิ์ที่หายใจอยู่ แต่เราอะดันกลายเป็นว่า easy to use อะค่ะ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราทำมันลงไปอะค่ะมันเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเป็นตัวร้ายเลยบนโลกใบนี้นอกจาก mindset เราหรือ behavior เรา Save the world is mean save yourself คิดง่ายๆ อย่าไปคิดไกล ไม่ต้องไปคิดถึงการเป็นฮีโร่ที่พิทักษ์โลกใบนี้ แต่เป็นฮีโร่ให้กับตัวคุณเอง เป็น inspiration ให้กับตัวคุณเอง คุณเคยได้ยินทฤษฎีนี้ไหมคะ Butterfly Effect ทฤษฎีที่บอกว่าผีเสื้อขยับปีก นี่แหละค่ะ ผีเสื้อตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ ก็เคลื่อนโลกได้นะ คือถ้าให้นิยามตัวเองนะตองก็จะบอกว่าตองเป็นสาวใต้ เป็นครีเอทีฟ เป็นพิธีกร เป็นนางแบบ แล้วก็เป็นนักอนุรักษ์ค่ะ ทุกอย่างคือจะโฟกัสไปในเรื่องของการสร้างความเข้าใจเรื่องสิ่งแวดล้อม เพราะเราเริ่มมาจากจุดนั้นค่ะ เพราะเราเป็นคนที่ไม่เข้าใจมาก่อน แล้วพอเราไปเข้าใจแล้วมันดันสนุก เราเลยเอาความสนุกที่เรารู้สึกไปแชร์ต่อให้คนอื่น แอม Baitong จรีรัตน์ เพชรโสม Miss Earth Thailand
You are our Miss Earth Fire!
ตองมาพูดแทนธรรมชาติเพราะว่าธรรมชาติพูดไม่ได้ ก็เลยใช้พื้นที่นั้นค่ะ ตองต้องการสร้างพื้นที่ให้มีคนฟังมากขึ้น ให้มีคนได้ยินเรามากขึ้น สร้างเส้นเสียงของเราให้แข็งแกร่งมากขึ้น มันเลยทำให้องค์กรเห็นไม่ใช่แค่องค์กรในประเทศไทยค่ะ แต่ว่าเป็นถึงองค์กรระดับนานาชาติ ที่เขาฟังเราแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย พลังมัน energy เดียวกัน งั้นมาทำงานด้วยกัน งั้นมาอยู่ร่วมกัน ทูตมูลนิธิโลกสีเขียว คนแรกของประเทศ ในอนาคตอันใกล้นี้ที่จะได้เป็นทูตของ ดับเบิลยู ไอ เอฟ ก่อนหน้านี้เราอาจจะเป็นผีเสื้อที่อยู่ในแวดวงเดียวกันกับผีเสื้อด้วยกันเนาะแต่ว่าพอหลังจากที่เราออกไป outstanding ตรงนั้นนะคะทำให้เราเป็นผีเสื้อที่นู่นคนแบบที่ไม่เคยเห็นผีเสื้อมาก่อนเลยอะ่ะก็ได้เห็นก็ได้เริ่มออกจากดักแด้ของตัวเองมาโบยบินไปด้วยกันเหมือนกัน การเพิ่มพื้นที่สีเขียว การไปปลูกต้นไม้สำคัญควรทำอย่างยิ่ง ยิ่งเพิ่มมากยิ่งดี หลายคนอาจจะเข้าใจว่าแบบ อ้าว carbon footprint อะไม่ได้จับแค่องค์กรหรอ หรือบริษัทหรอ หรือแบรนด์หรอ ไม่ใช่ค่ะ ทุกคนตัวตองเองก็มี carbon footprint ทุกคนมี carbon footprint หมด เพราะฉะนั้นปลูกต้นไม้ทดแทนไปเลยค่ะ มันเป็นสิ่งง่ายๆที่ทำได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็ตาม ต้นเล็กต้นใหญ่ต้นแบบไหนก็ตามทำเถอะ ปลูกเถอะ ปลูกทดแทนให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้เพื่อก้าวไปสู่ net zero เนาะไปด้วยกัน มันทำได้ มันทำได้ บางคนมักพูดว่าใบตองเป็น Miss Earth เนี้ยค่ะ โอ้โห มันดูยิ่งใหญ่มาก แต่สำหรับตัวตองเองค่ะ ตองก็ยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง เราอยากกลับมาพัฒนาบ้านเกิดเรา เราอยากกลับมาสู่จุดเริ่มต้น ตองอยากทำให้ที่บ้านที่ชุมพรค่ะ มีสถานที่เป็น third place มันจะเป็น hope ค่ะ มันจะเป็นความหวังให้ทุกคน มันจะเป็น House of Pantry Education ที่สอนให้ความรู้ มอบความสนุก เพราะสิ่งหนึ่งที่ใบตองฝันและคาดหวังเอาไว้เนี่ยคือ ตองอยากให้ทุกคนสนุกไปกับการดูแลโลก จากเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่กำลังกอดเข่าตัวเองไว้อะค่ะ ที่พร้อมที่จะเป็นผีเสื้อที่กำลังบิน ใบตองคนนั้นหรือใบตองคนนี้คือคนคนเดียวกันค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ ทุกวันนี้ตองก็ยังเป็นผีเสื้อตัวเล็กๆ ตัวนั้นอยู่ ตองอยากให้ทุกคนค่อยๆ ออกจากดักแด้ของตัวเอง แต่บินคนเดียวมันเหนื่อย มาบินด้วยกันสิ มาขยับปีกไปด้วยกัน มาเคลื่อนโลกนี้ไปด้วยกันค่ะ